เฮ้ยมันต้องเปิดด้วย คู่มา
คือมาไอ้เสื้อส้ม Get ready for the next battle
For the next battle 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 battle
คุณคิดว่าคืนนี้คุณจะชนะผมอย่างง่านเหรอ
นั่นน่ะสิ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แหละ
<laughs> แกคิดผิดแล้วไอ้หนุ่มน้อย
ไอ้เหี้ยคอมโบคล้ายๆกันด้วยนะ Dismiss the people แอ แอ
อืมหน้าแหกไป ไป เฮ้ยมาดิมาได้เอ้ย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  อืมสัตว์น้ำมัน โอ้ย
นี่แน่นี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 ่อุ๊ย
อืมถีบแม่ง อุ้ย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 
อือ เคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์
แหนี่นี่
อุ้ย โอ้ย
<laughs> ล้มอะไรล้มอะไรล้มอะไร
อย่า เอ้ยไม่ทันด้วยไอ้เอ้ย
<chuckles>
ไอ้เยอะโอ้ย
อ่าปิว
ไอ้คลิปจะชนะฉันยังไงนะไอ้หมีน้อย
พลังตบของหมีอะนี่
โอ้ยเจ้ย
ไปไปทำไม
โอ้ย
ทำไมล่ะทำไมล่ะทำไมล่ะ
อืม โอ้ย
นี่ยอดหน้า
ถีบแม่ง
เอออ้าว
อืม
โอ้ยไอ้เหี้ยหมีล้ม
อุ้ย
เอื้อ
ไอ้ ไอ้
โอ้ย เหี้ย ชิบหายแล้ว
แต่ว่าแน่มึง
เอื้อ
อืม อืมอืม
เอื้อ เอื้อ
อืม
เอื้อ
ก็มาดิวะก็มาดิวะ
แม่งผมตีไม่ตาย
อืม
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 อืมฮึบฮึบ
อุ้ย
ฮึบฮึบ
อ๋อ
เออ
อ๋อ
อย่าอย่า
อ๋อ
อย่า
อ๋อ
อย่า
โอ้
อย่า
ไม่เงยตีแรงชิบหายเลย
แฮ่แฮ่ แฮ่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 
อืมถีบไป
โอ้โห
เจ้ยเอ้ย โอ้ย เจ้ย อ่า
นี่แน่
โอ้
นี่
ย
เออเดี๋ยวกลับบ้านทีหลังนะซื้อปลามาให้
ไอ้เหี้ย เชื่อแล้วเนี่ย ตอนแรกกูก็แพ้เลยเหรอ
ในที่สุดว่ะ ผมก็ชนะด้วยหมี
เหี้ยวันนี้วันของเขาจริงๆว่ะไอ้คนคนนี้
จะท้าจะอะไรกันเหรอโอ้โหโอ้โหโอ้จ้า <laughs>
เฮ้ย
ก็บอกว่าอย่าสแปมไง
อืมอืมฮัลโหลเคนโชริวเคนโอ้ย ไอ้เหี้ย เออ
ไอ้เหี้ยสแปม
อืม
เลิกสแปมสักที เลิกสแปม เลิกสแปม
ไอ้เหี้ย
บอกให้เลิกสแปมไง
อย่านะอย่านะ
โอ้โห โอ้ คนโกงคนโกง
ไอ้เหี้ย
ไอ้โดด คนสแปมกูเกลียดคนสแปม
เฮ้ยอาคุมะว่ะ
จ้า
อืม
นี่เตะตัดขาแม่ง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อืม
อุ้ย
เอาดิ
โอ้โห
อืมเตะขาแม่ง งอ เอาดิเอาดิเอาดิ สู้ปะล่ะสู้ปะล่ะ
เหี้ยโดนอะ เหี้ยโดนอาคูมา โอ้โห
สแปมสแปมอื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 มไอ้เหี้ย
เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โห what the fuck ผิดกฎ เย้ มาโฮ มาโฮโชโช โอ้ย โอ้ โอ้ โยโย่ what's up นี่แน่
เหี้ยต้องกันข้างล่างว่ะอันติแม่งไอเด็กเปรตนี่
โอ้ โย
อืมโดนไปสักทีดิ
โอ้โหเกือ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 
อื
เ
ม Rider Kick ฮ่า Final round
ยะ
ไอ้เจ้ยอ่ะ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 
ยูยู ยู
นี่เออ
เหือ เย้
แม่งเอ้ย
มาโฮโชโจ
บัสซบเอี้ย
มาโฮโชโจพลังแห่งดวงจันทร์
เชย
ดวงจันทร์เก
แพ้เย่ว